ครับ เราก็มาดูครับ ตอนนี้มีนกเฮือก มีนกเฮือกบ้านเราเรียกนกหังครับ ภาษาไทยก็เรียกว่านกเฮือกครับ
นกเฮือก
นกเฮือก ภาษาใต้ก็เรียกนกหังนะครับ มันมากินลูกไทรนะครับ ต้นนี้อยู่ในป่าในเขา ที่เรามาถ่ายทำกัน ตอนนี้เราอยู่ในเรืออยู่นะครับ ถ่าย
เช้านี้ไม่ได้ถ่ายทีครับ
นี่ครับ เสียงของมัน กล้องรู้สึกว่าจะไม่ชัดนะครับ เพราะว่าฝนตกด้วยช่วงนี้วันนี้ วันนี้ตรงกับวันเสาร์นะครับ วันที่เท่าไหร่
วันที่ 17 ครับ
ครับ วันนี้ก็วันที่ 17 เดือนตุลาคม พ.ศ. 2563 นะครับ
เวลาเที่ยง
เวลาเที่ยงนะครับ ช่วงนี้เวลาตี 1
ตี 1 เร็วนี่
ประมาณ 13 นาฬิกานะครับ บินอยู่ เราถ่ายไกลมากนะครับ ช่วงนี้อยู่ประมาณ 100 กว่าเมตรนะครับ ซูมลงมามองไม่เห็นด้วย
ซูมไม่ถึงเลยเรา
ซูมไม่ถึงนะครับ ว่าฝนมันตก เรายืนอยู่ในเรือแล้วก็ถ่ายยาก นี่ครับ นี่สภาพ มีเรืออยู่ นี่ครับ
ไม่เหลว
ทั้งสองฝั่งคลองอยู่
ฮะ ซูมลงหน่อยล่ะ
นี่แหละครับ ธรรมชาติสวยงาม ดูข้างบน ข้างบน นกเฮือกหรือนกคอหังนะครับ กินลูกไทรอยู่
กดพุงเลย
นู่น นู่น อาจารย์นู่น เห็นไหมนู่น
ไอ้ไรนั่น
นกหังเว้ย
นกหังพี่ใช่ไหม
เออ ไม่ใช่นกหัง
ภาษาไทยนกเฮือก ภาษาใต้นกหัง
ซึ่งมันก็ปิดซึ่งกับเวลา
ภาษากลางนกโกเก้วะ
นกไรนะ
ภาษาทองแดงว่านกโกเก ไปเรื่องสักช่วงไหน ไหนตัด นี่ปลาเป็นเนี่ย
เอาไปเก็บ
นี่ครับ เรามาก็มีเหมาด้วยครับเพื่อ
มาแก้เซ็ง
เก้ซิง
ไม่รู้ลึกนานไหมเหวียงตึงลงมาเลย
เราเหวี่ยงไว้ทำกับข้าวด้วยเลยครับตอน
ไม่เหวียงร้อยๆนี่ โน่ตายนกเงือกตัวที่บินโน่น
นี่นกเงือกบินอยู่นะครับนั่น
สวยโน่น เออ
เกาะต้นไม้ไปแล้ว ก็ยังไม่บินนะครับนก เราจะหาตัวที่บิน
ไป
อีกตัวหนึ่ง
เรียก
ก็ผมใช่มันนวล
นะครับธรรมชาติสวยงาม
เบ้า สายเอว
เดี๋ยวเช้าก่อน
เขาบอกแล้วครับนกเปล่าชุดหนึ่ง
นกเปล่าบินไปแล้วใช่ไหม
เล่นกเปล่า
นกเปล่านกเล
นกไรก็บอกเลยนกขุนทองนกเอี้ย
มีหลายชนิดนก <laughs> บินอยู่
นกยกรี
นั่นน่ะทำตาบินแล้วตัวนั่นบินแล้วนั่น
วันนั้นจวนกับนกสินใจ
นั่นแหละ
อ๋อ
กลมได้เท่านี้แล้ว พอลงถึงดินแล้วรถลงมาหัวพาไหม ลงหัวพาก็ปล่อยสายเดยเลย เดี๋ยวสยมภูมาเอาเองไง ทีนี้กระทุ่นไปไม่ถึง
มา
เงียบผีเลย ตรงนี้บ่มีหยังอ่ะ
ดูดูดูว่าเลยดู
ไม่บินนะ
ไม่วิ่งครับ
ก็จบคลิปกันเพียงเท่านี้นะครับคลิปนี้ มาดูนก มันก็ยังไม่ออกบิน กินลูกไซอยู่ มาถ่าย
มันยังเลยมันไม่ไปไหน
หน้า น้ำตกนะครับตรงนี้
ดูดูดูต้องบางเลยดู
ก็
ป้าบางดูน้ำตื้น มาลง มาไปเรื่อยกันเจ๊เป็นต่อบนบก
ครับ
มา
จบกันเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ